มาค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับบอละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ได้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ชุบแป้งทอดค่ะพี่น้องค่ะ กับตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียว สามชั้นทอดน้ำปลา ชิ้นใหญ่ๆค่ะ
มาครับ มากินด้วยกันเลยครับ
กรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคนค่ะ สด หอมน้ำปลา โอ้ย ตก ดำลงอ่ะ ดำลงอ่ะค่ะทุกคนค่ะ ส้มตำแบบนัว นัวมากค่ะ แซ่บบ่พี่ละ
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
มากค่ะพี่น้อง
กรอบ แต่ข้างในนุ่ม
ไส้แป้งทอดกรอบค่ะพี่น้องค่ะ แบบหิวแฮงค่ะมื้อนี้
กินช้า
ข้าวเที่ยงเกือบ 4 โมงแล้วเนาะ
ส้มตำนี่ก็รสชาติจัดจ้านเลย
แซ่บ มาเด้อค่ะทุกคนค่ะ แบบมื้อนี้หิวแฮงก็บ่ใคร่ปากใคร่เว้า ใส่อับบับบับบับ
ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม
สามชั้นตอนใหญ่ๆ ทุกคน
สุดเลยวันนี้ แซ่บมาก
ยำแบบบ่ได้พักกรามเลยค่ะ แซ่บคัก
เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าอร่อยจนหยุดไม่อยู่
โอ้ย ตำบักหุ่งเบิดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตำมาหน่อยโพด ฮะ กระบวง
แซ่บมาก ใจตรงกันเลย
หมูนี่ก็แซ่บพอดีค่ะมื้อนี้ ส้มตำนัวคัก เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตุ๊กกับบาวหล้าก็พาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้ค่ะ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮานำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ